สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า มาอีกแล้วจ้า ยายหนูสิพาพี่พาน้องมาแกงปลาค่ะพี่น้อง ปลาขะแยง บ่แม่นปลาผักขะแยง <laughs> ยายก็ได้ ทั้งเว้าทั้งหลงหน้าหลงหลัง ปลาขะแยงค่ะพี่น้อง แกงปลาขะแยงใส่บวบค่ะ บวบนี่บ่แม่นบวบหอมนะคะ เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ ยายก็มาฟันหั่นเปลือกออกดีๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> แกงใส่หน่อไม้ส้มค่ะมื้อนี้ อยากกินค่ะพี่น้อง อยากกินแกงปลาสดฮ้อนๆ คือสิแซ่บเนาะค่ะ แกงใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม นี่พริกยายตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นขาวๆ นี่คือผงชูรสเด้อค่ะ <laughs> ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่เพิ่มความแซ่บเข้าไปนะคะ ขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง แซ่บนัว นี่ผักนางเลิศค่ะ ยายเก็บผักริมฮั้วเฮานี่ล่ะค่ะ ข้างสวนที่ยายปลูกไว้นะคะพี่น้อง ผักนางเลิศ งามงามค่ะ ยายมาหั่นๆ ดีๆ ยายสิเอาใส่แกงปลาลงไปนะคะ แกงปลาขะแยง ใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง แล้วก็ใส่บวบค่ะ ใส่ผักนางเลิศแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง คิดอยากซดน้ำเนาะ คือสิแซ่บ คือสินัว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาแกงค่ะ นี่ค่ะ ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยค่ะ เดือดแล้วก็เทพริกที่ยายตำไว้นะคะ ใส่หัวหอม ใส่เกลือแล้วค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้หม้อเดือดสักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวยายก็จั่งสิเอาปลาลงไปค่ะ นี่ค่ะ ปลาลงไปแล้วค่ะ ปลาขะแยงไข่ค่ะพี่น้อง นี่ได้มาจากทางบ้านเฮานะคะ ลูกสาวฝากมาให้ ยายใส่ช่องฟรีซไว้ ทุกอย่างยังสดค่ะพี่น้อง ส่งใส่กล่องโฟมมานะ สดอีหลีค่ะ ยายก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เพิ่มความนัว <laughs> ใส่หลายเพิ่นสิเค็มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ดองนี่ แม่เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วรสชาติมันสิออกเค็มนิดนึงนะคะ ยายก็เลยบ่ใส่หลายค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาขะแยง ใส่ลงไปก็ใส่บวบค่ะ บวบเหลี่ยมที่ยายหั่นไว้ มันอาจจะบ่หอมเท่าบวบหอมบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ยายบ่มี ยายก็เลยเอาบวบเหลี่ยมมาใส่ค่ะ อยากซดน้ำ อยากกินผัก แกงกินพี่น้อง อยากหยังก็ได้เฮ็ดกิน บ้านคือบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ ซื้อมาเฮ็ดกิน มีหยังก็เฮ็ดกิน ถ้ามีเวลา ยายมีเวลาเฉพาะช่วงเช้าค่ะพี่น้อง ยายตื่นแต่เช้า ก่อนเด็กเขาสิตื่นลงมาเรียนพิเศษ เรียนออนไลน์อยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วเด้ค่ะ เปิดเทอมแต่ว่าบ่ได้ไปโรงเรียน ก็ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เฮ็ดของน้องเฮ็ดของหลานเรียบร้อยแล้ว ยายก็สิมาเฮ็ดของยายกินค่ะ แกงปลาขะแยงใส่บวบ กำลังเดือดแล้วพี่น้อง ความแซ่บความนัว กลิ่นหอมหอมค่ะ กลิ่นหอมออกมาแล้ว ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง เมื่อกี้มันหน่อยโพด ยายก็ย้านมันเค็มเนาะ เวลาเฮ็ดกับข้าวก็ได้ ยายต้องค่อยๆ เอาลงทีละอย่าง ถ้ามันเค็มแล้วมันแก้บ่ได้ค่ะ เดือดแล้วค่ะ บวบกำลังสิสุกแล้วค่ะ หอมหอมค่ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมปลาร้า ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะพี่น้อง หน่อไม้ดองนี่ก็กลิ่นบ่แฮงเด้อค่ะ เพราะว่าทางบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ แม่เพิ่นเฮ็ดมา ถ้าเฮาซื้อในตลาดน่ะ กลิ่นมันแฮงแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้ยายล้างน้ำออกนิดนึงแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเค็มมา หอมละ กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ความแซ่บความนัวก็สิออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย หอมหอม ยายก็ใส่ผักนางเลิศ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปค่ะ ต้นหอมก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆ ออกมาแล้วค่ะ หอมยวนยั่วไปทั่วหมู่บ้านแล้ว แกงปลาขะแยงใส่บวบหอม แล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ผักนางเลิศพี่น้อง ใส่ต้นหอมเข้าไป ฝากพี่ฝากน้องค่ะ ถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายแหน่เด้อค่ะ ยายก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ มอบให้ยายสิ่งดีๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณายายเลยเด้อค่ะ <laughs> ฝากดูโฆษณานิดนึงค่ะพี่น้อง สักเล็กสักน้อยนะคะ ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ พาพี่พาน้องมาแกงปลาขะแยง ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ผักนางเลิศค่ะพี่น้อง ซิมแล้วแซ่บๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ